สวัสดีครับผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับวันนี้จะมานำเสนอ สูตรวิ่งบนนะครับวันนี้วันที่ สิบห้าแล้วนะครับสิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพรุ่งนี้หวยออกครับมาดูกันนะครับ เข้ามาสิบงวดแล้วครับงวดที่สิบเอ็ดจะลงล่างนะครับมาดู นะครับจากหนึ่งพฤศจิกายนนะครับห้าสามหกศูนย์ สี่สี่ แล้วก็ล่างสามสอง เอาหลักแสนนะครับหลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็ หน่วยล่างบวกกันนะครับเห็นไหมครับห้าบวกศูนย์บวกสี่ได้เก้าบวกสอง ได้สิบเอ็ดหนึ่งนับไปแต้มก็ได้สอง นะครับออกสองสองหนึ่งนะครับสองสองหนึ่ง นะครับ มาดูสิบสี่พฤศจิกาหกเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งนะครับมาดูหลักแสน คือหนึ่งหลักร้อยคือสองหลักหน่วยคือหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหน่วยล่างสี่บวกแปดเป็นสิบสองได้สองก็สาม ออกแปดสี่สามนะครับ หนึ่งธันวาหกเจ็ดออกหกหกเก้าแปดสี่สาม หลักแสนหกบวกแปดหกบวกแปดเป็นสิบสี่สิบสี่บวกบวกสามหลักหน่วยเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหน่วยล่างหนึ่งเป็นแปดนะครับได้แปดกับเก้า ออกแปดหกสามนะครับ นะครับแปดหกสามนะครับ ต่อไป สิบหกธันวาหกเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามนะครับหลักร้อย เห็นไหมแปดบวกหลักแสนศูนย์ บวกหลักหน่วยสามแปดบวกสามหนึ่งได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกอีก หนึ่งหลักหน่วยล่าง เป็นสิบสองได้สองก็สาม ออกสองศูนย์เก้าเห็นไหมครับสองศูนย์เก้าอยู่หลักร้อย ต่อไป สองมกราคมหกแปดเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้านะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่ง เป็นสิบเก้าได้เก้ามานะเก้ากับศูนย์ออก เจ็ดเจ็ดเก้าครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ มาดู งวดสิบเอ็ดมกราคมหกแปดนะครับแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหลักแสนแปดนะครับหลักร้อยเจ็ดแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า บวกหลักหน่วยเก้าสิบห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด นะครับได้เจ็ดกับแปดนะครับ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะเจ็ดศูนย์ศูนย์มาหลักร้อยครับ นะดู หนึ่งกุมภาหกแปดห้าห้าแปด ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ หลักแสนห้าบวกเจ็ด หลักร้อยเจ็ดบวกห้าก็เป็นสิบสองสิบสอง บวกศูนย์ได้สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะได้สามกับสี่นะครับสามกับสี่ นะครับออกสามเจ็ดเจ็ดมาหลักร้อยครับผม สามเจ็ดเจ็ด จะมาดูสิบหกกุมภาหกแปดแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด หลักแสนคือแปดบวกหลักร้อยแปดเป็นสิบหก บวกสี่ เป็นยี่สิบยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ได้สี่กับห้านะครับ ออกห้าหกสามนะครับ ต่อไป สิบหกมีนาคมหกแปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามนะครับ เจ็ดบวกห้า ได้สิบสองสิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ดกับแปด ครับออกหกแปดเจ็ดเห็นไหมครับ เมื่อต่อมานะครับหนึ่งเมษา หกแปดออกหกหกเก้าหกแปดเจ็ดนะครับ หลักแสนหกบวกหลักร้อยหกเป็นสิบสองสิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้าได้ห้ากับหกนะครับ งวดต่อมานะ ออกนะครับอ่าหลังจากหกแปดเจ็ดแล้วนะครับ ออกสองสองเจ็ด นะครับ ล่างออกแปดห้า นะครับ ลงล่างนะครับลงล่างวันนี้ลงล่างครับผม นะครับ ทีนี้ งวดถัดมานะครับมาดู สองหกหกสองสองเจ็ด สองหกหก สองสองเจ็ด มาดูนะครับ หลักร้อยหลักหน่วยสองเป็นสี่สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก บวกห้า นะครับ นะครับสองสองสี่สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก ได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด นะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับ สองบวกสองได้สี่สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก ก็คือได้ ก็เจ็ด งวดต่อมาออก นะครับ ล่างออกศูนย์หกนะครับลงล่างครับ นะครับต่อมางวดที่ผ่านมานะครับสองหนึ่งสาม
ต่อไปเวลาประโยคคำถามใช้
สามแปดแปด
ตามหลัง do หรือ does เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง
สองบวกสามเป็นห้าห้าบวกแปด เป็นสิบสามสิบสามบวกหก
ต่อไปประโยคปฏิเสธ do not
เป็นสิบเก้า
ใช้ does เนาะ ตามหลัง do หรือ does ก็เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราเจอ
ได้เก้ากับศูนย์นะครับ
ข้างล่าง ถ้าเป็นข้อสอบ
จะออกอะไรนะครับมาดูกันนะครับ รอวันที่ สิบหก
มีปากกา ด้ามไหม
นะครับพค
ปากกาด้ามไหม
หกแปดนะครับสิบหกพคหกแปดนะครับ
ถ้าไม่มีก็ตอบว่า
มาดูนะครับอ่า
ถ้าเขาถาม do เป็นยังไงคะ ถาม do ตอบ do ถาม do ตอบ do แต่ถ้าถาม you ตอบ I ยังไง
นะครับ
ถ้าตอบว่า yes I do ยายฉันมีจะเอาไหมล่ะ ก็ ถ้ารู้ตอบว่าไม่ก็ไม่เป็นไร ถามเฉยๆไม่เป็นไรไม่เอา อ่าทีนี้ต่อไปการใช้ does
สอง
การใช้ does
โทษทีนะครับ
เขาถามว่า does
เมษา
ไหมคะ
สิบหกเมษานะครับ
กริยาช่องที่หนึ่ง
สิบหก
กริยาเป็นช่องที่หนึ่งถูกไหมคะ ตามหลัง does เป็นกริยาช่องที่หนึ่งไม่ว่า
เมยอนะครับ
หรือ you ก็แล้วแต่ ตามหลัง
ขอโทษนะครับสิบหกเมยอหกแปด แล้วก็สอง
I ต่อไป you ถ้าเราเจอประโยคแบบนี้ขึ้นต้นด้วย do หรือ does คุณครูตอบได้สองอย่างนะคะจะตอบ yes หรือตอบ no ถามว่า
นะครับ ได้ เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ นะครับ
เข้าไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหม
ถ้าเลขที่ผมวิเคราะห์ได้นะครับน่าจะเป็น
ทุกวันเราก็ตอบ yes ถามอะไรเราก็ดูตรงนี้
นะครับ
ถาม he ตอบ he นะตอบฉันก็ได้ตอบ
หกห้านะครับ
ถาม he ก็ตอบ he
หกเก้านะครับ บนล่างนะครับ
ถาม he ตอบ he
เพราะว่างวดงวดที่แล้ว
ดูต่อไป
เข้าบนมาถึงสิบงวดนะครับงวดที่สิบเอ็ดนะครับลงล่างนะครับเห็นไหมลงล่างแปดห้าได้ นะครับได้ห้ากับหกออกแปดห้าได้ หกกับเจ็ดออกศูนย์หกนะครับลงล่างนั่นก็เลยสกัดบนล่างไว้นะครับหกห้า หกเก้านะครับนะครับ สามตัวบนก็น่าจะเป็นแปด
ถาม do ตอบ he
หกห้านะครับ
แล้วก็ตอบ no เพียงแต่เดินหลัง ถามสามสี่ เอา
อย่าลืม ติดล่างไว้ด้วยนะติดล่างไว้ด้วยนะครับผมครับ ขอหาขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับในวันหวยออกนะครับงวดนี้นะครับโชคดีทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดตามให้ด้วยนะครับผมบ่าวลีนะครับ บ่าวลีช่องบ่าวลีทีวีนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกๆคนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ